สวัสดีครับผม มื้อนี้ สิต้มไก่ อันนี้ต้มครับนี่ต้มกระดูก แต่อันนี้เป็นกระดูกข้อ กับ หนังครับเจียวมาลาบ ลาบไก่ครับต้มไก่ครับมื้อนี้ กำลังต้มน้ำอยู่ ข้าวเหนียวกับเบิด จักมันสิเข้ากันบ่เข้ากันดอก ลาบไก่กินกับข้าวเจ้าลองดูล่ะ ข้าวเจ้ากำลังสุก บ่เข้ากันปานใดก็สิอดสากินนั่นล่ะ เพราะว่าเขาไปที่ร้าน ค้าแล้วร้านค้าก็ปิด แต่ไปที่ร้านไก่ย่างร้านไก่ย่างหัวก็นึ่งข้าว จานบ่ทันก็เลย อดสากินข้าวเจ้าไปซะก่อนนอนตื่นจั่งสิไปหาซื้อมาม่า นี่แหละครับเมนูมื้อนี้ ลาบไก่ต้มไก่ ฟักไก่ก่อน แล้วล่ะครับ สับแล้วล่ะ ตอนนี้จะไปล้วน ไปล้วนน้ำมัน ต้มกระดูกนี่ก็สุกแล้ว บัดนี้จะได้เอา เอาไก่ไปล้วนบัดนี้ ไปล้วนให้มันสุกก่อน ใส่น้ำมันจักหน่อย ล้วนไก่ ใส่น้ำมันให้มันมีความมันขึ้นมาจักหน่อย เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อน ล้วนไก่ก่อนบาดนี้ ร่นไปเรื่อยๆครับน้ำมันบ่ทันได้ออกอยู่ น้ำมันอยู่น้ำหนังบ่ทันได้ออกอยู่ แต่มัน สุกจักหน่อยน้ำมันมันจะออกมาพอดี ใกล้แล้วครับน้ำมันมันกำลังเริ่มจะออกมาแล้ว ถ้าน้ำมันมันออกมานี่หลายเติบเลยครับนี่ ลาบข้อไก่ ใส่หนังไก่ สุกแล้วครับบัดนี้ น้ำมันก็ออก เต็มเลยบัดนี้ ก็จะได้ ล้างหอมล้างหยังมาซอยใส่ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้ว เต็มที่แล้ว นี่ครับผม แล้วตักน้ำต้มใส่จักหน่อย จังมาปรุงเครื่องปรุง ใส่ผักหอมข้าวคั่วเข้าไป ก็ให้มันเย็นจักหน่อยก่อนครับ ปรุงเครื่องครับบาดนี้ ใส่หอมซอยเข้าไป น้ำบักนาวครับนี่น้ำบักนาว น้ำปลา เกลือใส่ไปสักหน่อยก่อน ขาดบ่ได้ครับแป้งนัว แป้งนัวนี่ครึ่งช้อนชา ข้าวคั่วใส่ หลายๆจักหน่อยครับ จะได้เข้มข้นขึ้น แล้วก็ใส่บักพริก บักพริกนี่ประมาณ เกือบช้อนหนึ่งนี่แหละ จังไดก็เผ็ดเผ็ดเต็มที่เลย ลาบโครงไก่ครับ เหนียวนุ่มเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลาบโครงไก่กระดูกไก่ครับ นี่แหละครับเมนูมื้อนี้ สุดยอดแล้วครับ อันนี้ต้มกระดูกครับนี่ ต้มกระดูกไก่ กินกับข้าวเจ้าบาดนี้เฮ้ยครับพี่น้องเอ้ย ลาบไก่กินกับข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าก็สุกแล้ว มันจะเข้ากันบ่ นี่ครับข้าวเจ้า นี่ครับนี่ อาหารมื้อนี้ ลาบไก่ ต้มกระดูกไก่ กับข้าวเจ้า เข้าบ่เข้ากันก็สิได้กินตั่วเนาะครับ เพราะว่า ข้าวเหนียวมันบ่มี มาเด้อครับเด้อแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ลาบไก่ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ